เราคุยกับคนอื่นไม่ค่อยเก่ง เราเพื่อนน้อย
อืม
เรารู้สึกว่าตัวเราเองเป็น introvert จุดที่ทำให้พี่เปลี่ยนแปลงได้เนี่ยแค่กับว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเปลี่ยนไปเพื่ออะไร ถ้าเราไม่สามารถที่จะปลุกตัวเองมาทำตามความฝันได้
อืม
เดี๋ยวความลำบากจะมาปลุกเราแทน
สร้างแรงบันดาลใจให้คุณเป็นคนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่ากับ BetterMaker Podcast ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BetterMaker Podcast อี พี แรกครับผม โอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้แทมตื่นเต้นมากกับรายการใหม่นะครับ ที่เราเปิดกันครั้งแรกเลย แล้วเราอยู่กับ BetterMaker ท่านแรกของเราแล้ว สวัสดีครับพี่แม็กครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ พี่แม็กครับอ่ะอยากให้พี่แม็กแนะนำตัวนิดนึงว่าชื่ออะไรยังไงครับผม
ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผม แม็กซ์ พีระครับ ปัจจุบันก็ทำธุรกิจ Amway นะครับ แล้วก็มีช่อง
ครับ
YouTube ด้วยนะครับ มีภรรยาหนึ่งคน
ครับ
มีลูกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มีโลกหนึ่งใบครับ
โอ้โห โอเค เยี่ยมเลยครับ ตอนพี่แม็กเจอ Amway หรือว่าตอนที่เราเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับเจอ
อืม
Amway ได้ยังไงครับ
โอ้อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปสมัยเป็นนักศึกษาเลยนะครับ ก็สิบกว่าปีแล้ว
อืม ครับ
ก็ตอนนั้นเป็นกำลังจะเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้รับการชักชวนจากน้าชายนะครับไม่ได้รู้สึกอยากทำธุรกิจ
อืม ครับ
Amway ในตอนแรก แต่ว่าด้วยความเกรงใจนะครับ
ครับ
และจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณน้าผมเห็นอะไรในตัวผม
<laughs>
<laughs> ทำให้เราเข้ามาในธุรกิจนี้
ครับตอนนั้นก็คือพี่แม็กก็คืออยู่ปีหนึ่งเลยไหมครับ
อ่าใช่ครับ ตอนกำลังเข้าปีหนึ่งเลยครับผม
อ๋อ ครับอ่า
อืม
โอเค แล้วก็ เอ่อ คุณน้าเริ่มชวนเสร็จปุ๊บ แล้วตอนนั้นคืออะไรทำให้แบบว่าเปิดใจในการทำธุรกิจครับพี่แม็ก
คือพี่ไปอยู่บ้านน้าชายตอนที่กำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็อยู่ไปได้เอ่ออยู่ไปได้ประมาณสักเกือบเกือบเดือน
อืม
น้าชายเนี่ยก็เอาใบสมัคร Amway มาวางไว้บนโต๊ะ
ครับ
แล้ววันหนึ่งที่กำลังจะออกนอกบ้านเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยแม็กใบสมัครวางอยู่บนโต๊ะก็คือให้เซ็นใบสมัคร <laughs> ไม่ได้มีโอกาสฟังเรื่องแผนการตลาด
<laughs> โอเค อืม
แบบเป็นจริงเป็นจังไม่ได้มีโอกาสฟังเรื่องสินค้าแบบเป็นจริงเป็นจัง
ครับ
แต่ก็จะมีบางโอกาสที่แบบว่าออกไปข้างนอกด้วยกันแล้วอยู่บนรถเขาอะครับ
ครับ
เขาก็เปิดซีดีของ
อาเหมือนฟังคลิป
Amway ฟัง
Amway ไปด้วย
ใช่ใช่ใช่แต่เราก็ไม่ค่อยได้เข้าใจเรื่องธุรกิจอะไรนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นก็คืออายุ
ครับ
สิบเก้า เด็กมาก ตัวพี่เองเนี่ยก็เป็นคนคล้ายๆกับถ้าเป็นปัจจุบันก็คือค่อนข้างเก็บตัวหรือว่า introvert
ครับ
นะฮะก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีความคิดที่ว่าเราจะต้องมาทำงานตั้งแต่สมัยเรียน
อืม
อ่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตอนเปิดใจจริงๆเนี่ยก็คือหลังช่วงสมัครทำธุรกิจ Amway ไปแล้ว หลังจากช่วงสมัครไปแล้วเนี่ยประมาณสัก
ครับ
สองถึงสาม เดือนที่มีโอกาสได้ไปเข้างานใหญ่แล้วก็ได้ไปเรียนรู้ธุรกิจจริงๆตอนนั้น
อ๋อ ครับ
ครับ
อืม ก็เหมือนเราเข้าไปเข้างานไปเจอไป explore กับ guest ต่างๆ ที่เขามาพูดใช่ไหมครับ
ใช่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 
อืมแล้วอะไรในงานนั้นที่แบบว่าทำให้พี่แม็กซ์แบบเปิดใจครับ
ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยปิดใจก่อนเลย
<laughs>
<laughs> ในบรรยากาศของการประชุม Amway อย่างเงี้ยครับ
ครับ
คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ สองถึงสามร้อย คน แล้วผมเป็นคนที่เก็บตัวก็คือปกติแล้วเนี่ยนิสัยเดิมคือเล่นแต่เกมเข้าไปถึงในในในงานประชุมเนี่ยเราก็รู้สึกเลยว่าแบบโอ้โหแต่ละคนนะอายุประมาณสามสิบกว่าสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบยังขึ้นเพิ่งเรียนปีหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม อืมๆ ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกแยกแล้วหนึ่งพยายามฟัง
อ๋อ
ในสิ่งที่เขาพูด
ไหน ๆ ก็มาแล้ว อา ลองตั้งใจฟังสักทีหนึ่ง
อ่าลองตั้งใจฟังดูใช่เผื่อเวลาจะได้ผ่านไปเร็ว
ครับ อืม
อ่าก็เลยพอฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยได้สรุปมาสองข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องสินค้า Amway ในตอนนั้นที่มันเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งเราคิดว่าสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยนะมันเป็นแนวคิดที่ดีมากเลย
อืม ครับ
คือแนวคิดของอุปโภคบริโภคคือทุกคนต้องกินต้องใช้
อืม ครับ
แล้วไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงครับมันก็ขายได้
อืม
ใช่ไหมครับเศรษฐกิจจะดีเศรษฐกิจจะไม่ดีคนก็ต้องแปรงฟันคนก็ต้องซักผ้า
ครับ ใช่ อืม
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ไอเดียเรื่องนี้แล้วอันที่หนึ่งแต่สิ่งที่เห็นในธุรกิจ
ครับ
Amway ก็คือเห็นว่ามันสามารถที่จะเป็นเครื่องมือที่สามารถทำให้เราเนี่ยทำงานแค่ช่วงเวลาสั้นๆ
อืม ครับ
ในการตั้งใจจริงๆเนี่ย สองถึงห้า ปีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับว่ามีทรัพย์สินที่วิ่งไปหาเงินให้กับเราแล้วเราก็สามารถที่จะไม่จำเป็นต้องตะบี้ตะบันทำงานเพื่อหาเงินขนาดนั้น
อืม ครับ อืม
พูดง่ายๆคือมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตมีอิสรภาพในด้านการเงินนะครับก็เป็นจุดที่สองที่ทำให้เปิดใจครับ
ครับ อืม เห็นโอกาสในด้านอุ ตลาดอุปโภคบริโภค
ใช่
รวมถึงเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราน่าจะ <tsk> เหมือนมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้เร็วมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
คือใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะใช้ อ๋อ โอเคครับ ก็คือ
ครับ
พอเริ่ม get ตรงนั้น แล้วพอลอน ตอนเริ่มเข้ามาทำ อย่างเงี้ยครับพี่แม็กครับ
อืมครับ
ต้องปรับตัวเยอะไหมครับ เพราะว่าพี่แม็กบอกว่าเป็น introvert ด้วย แล้วก็ติดเกมด้วย
พี่ว่าเยอะทีเดียวนะการที่จะมาทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ต้องเป็น Amway หรอกพี่ว่าเป็นธุรกิจอะไรก็ได้เนี่ยมันต้องทำงานกับคนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ อืมครับ
สำหรับคนที่เป็นมีอาการคล้ายๆกันก็คือเหมือนกับเราคุยกับคนอื่นไม่ค่อยเก่งเราเพื่อนน้อย
อืม
เรารู้สึกว่าตัวเราเองเป็น introvert เราไม่ค่อยชอบเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
พี่ว่านะจุดที่ทำให้พี่เปลี่ยนแปลงได้เนี่ยก็คือมันต้องเริ่มจากจุดแรกคือเราต้องอยากเปลี่ยนก่อน
อืม
เราต้องอยากเปลี่ยนก่อนคล้ายๆกับว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเปลี่ยนไปเพื่ออะไร
อืม เปลี่ยนไปเพื่ออะไร
อ่า
อันนี้อันนี้ดีครับ
ใช่ใช่คือคือพี่ว่าเราทุกคนมนุษย์ทุกคนนะครับมีความสามารถในการปรับปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเอ่อถ้าเราไม่มีแรงจูงใจที่มันมากพอครับ
อืม
ต่อให้เรามีวิธีการที่ดียังไงนะมันก็ไม่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเราเพิ่งผ่านปีใหม่มาใช่ไหมครับหลายๆคนก็อาจจะมีการเขียน
ครับ
New Year Resolution อ่าจะเป็นปี
Resolution อา
สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน
ครับ
นะครับก็จะมี New Year Resolution
อืม
ซึ่งเเราก็อาจจะเห็นว่า New Year Resolution ของปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
ก็อาจจะเป็นของเดิมจาก สองพันยี่สิบสาม
จาก สองพันยี่สิบสี่ มาสองพันยี่สิบสามเลยโอเค
ยี่สิบสี่อะไรประมาณนั้น
โอเค
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเรารู้ว่า resolution มันคืออะไรแต่พอเราไม่มี
ครับ อืม
motivation นะครับ
ครับ
มันก็ทำได้ไม่ถึงที่สุดจริงๆ
อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่พี่ปรับเปลี่ยนตัวเองได้เพราะว่าเราเริ่มที่จะค้นหาคำตอบในชีวิตได้แล้วว่าเราต้องการอะไร
อืม
คราวนี้สิ่งที่สิ่งที่พี่ต้องการเนี่ยคือชีวิตที่มันดีขึ้น
ครับ
คืออิสรภาพทางด้านเวลาแล้วก็การเงิน
อืม
ที่ถ้าพี่จะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย พี่ก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง
ครับ
นะครับพี่ชอบคำพูดที่เขาบอกว่าหากว่าเราต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตเนี่ยแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดิมๆเลยเรายังเรายังคงใช้พฤติกรรมเดิมๆเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตเนาะ
แสดงว่าจริง ๆ แล้วคนที่เป็น introvert เนี่ยก็สามารถประสบความสำเร็จในการพูดคุยหรือว่าทำงานกับผู้คนได้
อืม
อ้อ เพียงแค่ เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องมีเหมือน why ที่มันชัดเจนมากขึ้น
ใช่
อืมโอเคครับ
ครับ
เข้ามาใหม่ๆเสร็จปุ๊บมองย้อนกลับไปอย่างเงี้ยครับ คิดว่าอะไรสำคัญมากๆในการที่เขาจะแบบเริ่มต้นแล้วมีผลลัพธ์ได้เร็วมากขึ้น ไม่ต้องใช้เวลาถึง หนึ่ง ปีเหมือนพี่แม็ก
refer กลับไปที่เรื่องเดิมนะครับก็คือเรื่องเป้าหมายใช่ครับเป้าหมายชีวิต
เป้าหมาย อืม ครับ
อืมเป็นเรื่องที่สำคัญคือผมว่าการที่เรา ส่วนใหญ่ก็ต้องผ่านการเรียนมาก่อนที่จะเริ่มสร้างชีวิตนะครับ
ครับ
แล้วการที่เราอยู่ในช่วงของการจะเรียนจบอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแล้วเราแบบกำลังออกจะออกไปทำงานแล้วเนี่ย
อืม ครับ
คนส่วนใหญ่จะชอบถามว่าทำงานอะไรดี
อืม
นะครับซึ่งเป็นคำถามที่ก็ดีในระดับในระดับหนึ่งแต่ถ้าจะดีกว่านั้นก็คือเราควรจะถามว่าเราอยากได้ชีวิตแบบไหนดี
ครับ อ
อืมซึ่งมันจะเป็นการที่ทำให้เราได้คุยกับตัวเองอย่างชัดเจน
ืม
แล้วเราค่อยไปเลือกว่างานไหนมันตอบโจทย์ชีวิตเราครับ
พอฟังพี่แม็กซ์เสร็จแล้วผมนึกถึงที่เขาบอกว่า เอ่อ ทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว เหมือนพอเรามีเป้าหมายชัดเจนเหมือนพี่แม็กซ์บอกว่าเราถามว่าปลายทางชีวิตเราอยากได้อะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่า
ใช่
คอสมันจะแบบว่าทิศทางมันจะถูกก่อน
ใช่ครับ
อืมอืมอ๋อ
อืมเราจะรู้เลยว่าซอยไหนต้องเลี้ยวซอยไหนไม่ต้องเลี้ยวทางด่วนไหนต้องขึ้นตรงไหนไม่ต้องขึ้น
ครับ อืมอืมอืม
อะไรประมาณนั้นเลย
เยี่ยมเลยครับ อุปสรรคเหรอครับพี่ มีไหมอุปสรรคที่แบบว่าโหแบบยากมากเลย อ่ะแต่พี่แม็กก็ผ่านมาได้ และผ่านมาได้ยังไง
<laughs> พี่ว่าเป็นอุปสรรคที่หลายๆคนอาจจะเจอมันเหมือนกันนะครับอย่างเช่นการที่เราเนี่ยเป็นคนพูดไม่เก่ง
ครับ อืม พูดไม่เก่ง
อ่าพูดไม่เก่งเพื่อนน้อย
อืม
แล้วก็สำคัญที่สุดคือขี้เกียจ
ขี้เกียจ อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่ผมก็
<laughs> อยากฟังเรื่องไหนก่อนดี
<laughs> อ่า พูดไม่เก่ง พูดไม่เก่งครับพี่
<laughs> หลายคนเนี่ย
อืม
สับสนเรื่องของการพูดเก่ง
ครับ
กับการที่ต้องพูดเป็น
อืม
มันไม่เหมือนกันนะแทมคือในความคิดของพี่นะฮะคนพูดเก่งก็คือว่าคนที่พูดได้เรื่อยๆ
ครับ
พูดไปแบบไม่ว่าคู่สนทนาจะสนใจในเรื่องนั้นหรือเปล่าหรือจะรับสารได้หรือเปล่าเนี่ยแต่คือเขาสามารถที่จะร่ายยาวพูดได้เรื่อยๆนั่นคือพูดเก่งแต่ว่าพูดเป็นเนี่ยฮะ
อืม เออ ครับ
<coughs> มันก็จะเป็นอีก มิติหนึ่งซึ่งพี่มองว่าคนพูดเป็นนะครับก็คือคนที่อาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องพูดเยอะแต่ว่าพูดไปแล้วเนี่ย
ครับ อืม อ่า ตรงประเด็นอะไรอย่างงี้ป่ะครับอ่า
มันตรงประเด็นใช่ฝั่งตรงข้ามเขาเก็ตว่าเรากำลังสื่อสารอะไรหรือสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขา
อืม
เอ่อเกิดความสงสัยในสิ่งที่เรากำลังพูดเกิดความเอะใจเกิดความสนใจ
อืม ครับ
ครับซึ่งการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นบนโลกนี้ครับแทม
ครับ
เราก็จะต้อง
ฝึก
ใช่เราก็จะต้องเรียน
อ๋อ ครับ
ใช่ครับซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเป็นคนที่พูดเป็นผมว่าเราก็สามารถที่จะฝึกและก็เรียนได้ครับ
เพื่อนน้อยก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้เหรอครับพี่
การที่เรามีเพื่อนน้อยสังคมน้อยหรือว่า connection ที่น้อยเนี่ยฮะ
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยคือพี่คิดอย่างนี้นะครับว่า
อืม
คนคนหนึ่งสามารถที่จะเป็นอาจารย์ของอีกคนหนึ่งได้
อืม
หนึ่งด้านเสมอไม่ว่าด้านอะไรก็ตาม
อ
อ่าสมมุติว่าพี่ชอบเล่นเกม
ืม ครับ
นะแต่แทมไม่ชอบแต่วันนึงถ้าแทมอยากเล่นเกมแทมอาจจะมาปรึกษาพี่ได้แต่มันมีทัศนคติหนึ่งครับแทมที่น่ากลัวมากสำหรับพี่ในตอนนั้นหรือว่าสำหรับคนที่เป็น
อืม
introvert ก็คือเรามักจะเรามักจะคิดว่าถ้าเราแบบไปหาเพื่อนเพิ่มอ่ะหรือไปหา connection อ่ะเรากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราเข้าหาเขาด้วยผลประโยชน์ครับคือเราลองมองคนสำเร็จระดับโลกนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์เป็นมาร์คซักเบิร์กหรือเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ต่อให้เขาจะเก่งด้านเทคโนโลยียังไงก็แล้วแต่แต่เขาอาจจะไม่ได้เก่งด้านบัญชีด้านการตลาดนะครับด้านโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องมีทีมงานมี connection ที่เข้ามาช่วยกันใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืม
งั้นถ้าเราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมว่าเราเรียนรู้จากทัศนคติคนสำเร็จได้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ต่างๆเนี่ยเขาเขารู้กันก็คือฉันได้
อืม
นายได้ด้วย
อื
อ่า
ม win-win ไปเลย
win-win ไปเลย
ครับ
ใช่ครับก็คือเราต่างคนต่างมีของดีแต่สมมุติว่าของดีของเราเนี่ยถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้ผลลัพธ์
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของดีของเขาอยู่ของเขาเองเขาก็ได้ผลลัพธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาจอยกันปุ๊บเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละคนเลย
อืม
นะครับ
โอ้ คิดแบบนี้ก็ work มากเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ผมแค่ผมฟังงี้คือรู้สึกความรู้สึกในการรู้จักเพื่อนใหม่เนี่ยเบาขึ้นเยอะมาก
ครับ
เออเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราไปไปให้แล้วก็เหมือนแบบ
ครับ
win-win ทั้งคู่เลยก็โอ้ดีมากเลยครับ
อืม
คนส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะ struggle มีปัญหาในการสร้างความสม่ำเสมอนี่แหละ
ครับ
พี่แม็กมีมีเทคนิคหรือว่าหรือว่าคิดยังไงในการที่เรารักษาความสม่ำเสมอของในการในการสร้างธุรกิจของเราได้ครับ
ถ้าเราไม่สามารถที่จะปลุกตัวเองมาทำตามความฝันได้
อืม
เดี๋ยวความลำบากจะมาปลุกเราแทนแต่ถ้าความลำบากยังปลุกเราไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่จะไปปลุก
เราเอง
อ่าใช่แล้วถ้าพี่ปลุกน้องไม่ได้นะเดี๋ยวเมียพี่จะไปปลุกเอาไม่ได้พูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร
<laughs> โอเค แสดงว่าคือพูดง่ายๆคือเราต้องตระหนักถึงแบบว่าเฮ้ยจริงๆเราเราต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำ
เทคนิคอีกอันนึงที่ดีมากครับก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องมีเหมือนกับเอ่อเป็นใบสั่งงานของเรา
ครับ
นะครับถ้าเราไม่ได้จัดเวลาสิบนาทีก่อนนอน
ครับ
มาลง to do list ว่าพรุ่งนี้เราต้องทำอะไรที่มันสำคัญ
อืม ครับ
พี่จะไม่นอนแต่มันก็แค่สิบนาทีเองอะ
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าเราไม่ไม่เสียสิบนาทีก่อนนอนตรงนั้นไปนะยี่สิบสี่ชั่วโมงของอีกวันนึงเนี่ยจะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานเลย
อา ใช่เพราะบางทีตื่นมาบางทีบางทีมัน
ใช่
blank ว่าเอ้ยกูต้องทำอะไรวะเออๆ
ใช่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 ถ้าเรื่องง่ายๆเรายังทำไม่ได้เนี่ยแล้วสิ่งใหญ่ๆเราจะทำได้ได้ยังไง
ครับ เยี่ยมเลยทำในสิ่งที่ simple ง่ายๆ ให้ได้ทุกวัน
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ บางทีสมมติอ่ะบางคนเริ่มมีความสม่ำเสมอแล้วครับพี่แม็ก
อืม
ทำไปเสร็จปุ๊บเนี่ยท้อ
ครับ
ในวันที่แบบโอ้โห burnout บ้างหรือแบบอาจจะแบบหมดกำลังใจ
อืม
ตรงนั้นพี่แม็กสามารถ keep ตัวเองยังไงได้ในการรักษาตัวเองยังไงให้แบบว่าเดินทางในสู่ลู่ทางต่อ
พี่จะคิดเสมอว่าเรายังเหลืออะไรคือคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบมองว่าเราเสียอะไร
อืม
อย่างเช่นเวลาเราไปคุยกับลูกค้าแล้วเขาปฏิเสธเราครับเราจะมองว่าเราเรามักจะมองว่าเฮ้ยเราเราเสียเขาไป
อืม ครับ
เราเสียเวลาเราเสียแรงเสียมันเสียไปแล้วครับ
อืมๆๆ ครับ
แต่ถ้าเรามองในมุมเดียวแบบนั้นเนี่ยมันก็จะยิ่งเสียมากกว่าก็คือเราก็จะเสียใจแล้วก็จะท้อเสียโอกาสในการทำงานเพิ่มแต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยเราได้อะไรอ่ะมันก็มองได้นะแทม
อืม อืม อา ครับ
เราได้เพื่อน
อืม
เราได้ฝึกตัวเองเหมือนแบบเราได้ลับมีด
อืม
นะครับ เราได้ เอ่อประสบการณ์เอามาต่อยอดเคสใหม่ๆที่จะทำให้มันดีขึ้น
ครับ อืมครับ
ครับเพราะฉะนั้นเราเลือกมองเราเลือกมองก่อนว่าเฮ้ยเราได้อะไร
ครับ
นะครับครับ
แล้วก็เห็นพี่แม็กซ์บอกว่าจริงๆ คือจบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำธุรกิจ แอมเวย์ ต่อเลย เพราะว่ารายได้เพียงพอและไม่จำเป็นต้องไปทำงานประจำถูกไหม
ใช่ครับ
อา โอเคครับ แล้วอยากรู้ว่าข้อดีข้อเสียของการที่แบบว่าเริ่มต้นตั้งแต่เราเป็นนักศึกษาเลย
อืม
อา ดียังไงบ้าง หรือว่าเสียยังไง หรืออาจจะแบบว่าเราจะแก้ข้อเสียตรงนี้ยังไง
คือข้อเสียนะพี่มองว่ามันคือสิ่งที่เราจะต้องเทรดอะต้องแลกอะครับ
อืมครับ
อืมเพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันมีป้ายราคาเราก็ต้องยอมรับเขาว่าก็จะมีเวลาส่วนหนึ่งเนี่ยแหละที่จากเดิมสมมุตินะครับเพื่อนๆเราเนี่ยก็เอาไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้กันไปเข้าชมรมกันแต่เราก็จะต้องเราก็จะเสียช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยไปแต่แน่นอนว่ามัน
ครับ อืมครับ อืมอืม
manage ได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราห้ามเข้าชมรมเลยเราห้ามไปอยู่กับเพื่อนเลยแต่เราอาจจะแบบมีช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยน้อยลงสัก
อา
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับแต่มันก็คือสิ่งที่เราจะต้อง
อืม
trade off ออกไป
ครับ
ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งถ้ามองในแง่ของการที่แบบคนคนนึงเริ่มต้นทำงานตั้งแต่ สมัยเรียนเนี่ย
ครับ
ก็คือเขาอาจจะคิดว่าเขาเริ่มต้นเร็ว
อืม
อืมจนทำให้เขาเนี่ย ไม่ตั้งใจเท่าที่ควร
ครับ
นะครับ
อืมคือเราคิดว่าเรามีเวลาเยอะเกิน
นะครับ
เราก็แบบว่า
ชิวๆไปได้เรื่อยๆอะไรประมาณนั้น
อาครับอืม ๆ
ใช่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 นะครับส่วนข้อดีเนี่ยมันมันมีมันมีอยู่แล้วก็คือเราก็สามารถที่จะแบ่งเบาภาระที่บ้านได้
ครับ อืม
แทมเชื่อไหมพี่เคยมาคิดเล่นๆนะว่ารายได้ที่เราได้จากที่บ้านเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เยอะอะไรมากนะแทมสมมตินะสมมตินะครับว่าเราได้จากที่บ้านเนี่ยเป็นค่ากินค่าอยู่ค่าโน่นนี่นั่นเนี่ยเดือนละหมื่นหมื่นบาทเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันไม่ได้เยอะมันไม่ได้ทำให้เราเป็นมหาเศรษฐี
ครับ ครับ อืม
ทำให้เราแบบจับจ่ายแบบฟุ้งเฟ้อได้นะแต่แทมเชื่อไหมว่าแค่เราไม่ขอเงินจากที่บ้านเดือนละหมื่นนะ
ครับ อืม
หนึ่งปี
ครับ
พ่อแม่เรามีเงินเก็บแสนสองเลยนะ
อืม
แสนสองเนี่ยเอาไปเที่ยวต่างประเทศได้สบายๆเลยนะตรงเนี้ยเราแบบช่วยที่บ้านแบ่งเบาภาระได้เยอะมากแล้วคือถ้าเราเราเริ่มรู้เรื่องแล้วเราอายุแบบสิบเก้า ยี่สิบแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
พ่อแม่เราเหนื่อยเพื่อเรามาแบบสิบเก้าปียี่สิบปี
อืม
กว่าที่เราอายุยี่สิบพ่อแม่เราอาจจะห้าสิบนิดๆแล้วอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งห้าสิบกว่าเนี่ยคนอายุห้าสิบกว่าคือสุขภาพเขาก็จะไม่ดีกว่าคนอายุยี่สิบนิดๆหรอกเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาหรือยังที่แบบเราควรที่จะแบบสับหน้าที่กันบ้างนะแบ่งเบาภาระที่บ้านบ้างเรื่องที่สองก็คือว่ามันทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่
อืมครับ อืม
โดดเด่นขึ้นมาถ้าเพื่อนเราอะครับเรียนอย่างเดียว
อืม
แต่เราเรียนไปด้วยเล่นเกมไปด้วยไม่ใช่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
อา ครับ
เราก็จะมีความรู้
ครับ
แล้วก็ประสบการณ์นอกรั้วมหาวิทยาลัย
อืม
มันพอจบไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเหมือนมีแต้มต่อในชีวิตอะครับแทม
อา ประสบการณ์ในการทำงานมากกว่าด้วยครับ
ใช่ประสบการณ์มากกว่า connection มากกว่า
อืม
ความคิดความอ่านอะไรเยอะกว่าอืม
เหมือนที่เขาบอกว่าเริ่มก่อนก็รวยกว่า เออ ครับ
<laughs>
แล้วก็มาถึงช่วงถัดมานะครับ เป็นช่วง Better Formula อ่า เป็นช่วงใหม่นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้แล้วว่าพี่แม็กซ์เนี่ยอยู่ในธุรกิจ Amway มาขนาดนี้เนี่ยได้อะไรบ้างในธุรกิจ Amway
ครับ
อืม นะครับ ซึ่งเราจะมีบอร์ดนะครับที่เป็น Better Formula มีทั้งหมด สิบสอง อัน ให้พี่แม็กซ์เนี่ยเลือกมา สาม อันนะครับ ที่รู้สึกว่าตรงใจที่สุดว่านี่แหละสิ่งที่ได้จากธุรกิจ Amway แล้วให้อธิบายนิดนึงว่าแต่ละอันเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างนะครับ
อืม โอเคครับก็เท่าที่ดูเนี่ยนะครับแบ่งเป็นช่วงๆแล้วกันก็คือช่วงแรกตอนตอนที่เราเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยนะครับผมก็ได้ในเรื่อง
อ่ะเชิญพี่แม็กซ์เลือกเลยครับ ได้ ครับ
ชึบ
อ่
อ่ เรื่องนี่ก่อนเลยครับ future
ฟิวเจอร์ ที่อยู่รังสิตใช่ไหมฮะเฮ้ยไม่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ใกล้ๆกัน <laughs> ไม่ใช่นะครับก็พอเรามาคุยกับตัวเองอย่างที่บอกนะตอนแรกนะว่าเอ่อเราต้องการชีวิตแบบไหน
ครับผม ครับ ครับ
ซึ่งมันก็คือเรื่องของอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยผมมองว่าเออถ้าผมเรียนจบนะก็คือตั้งเป้าแบบเป็นระยะที่แบบเห็นชัดเจนแล้วว่าตอนเรียนจบเนี่ยเราต้องการชีวิตแบบไหน
ครับ อืม
แล้วผมมีโอกาสเอ่อมาเขียนในเรื่องของ Matrix of Decision ด้วยนะแทม
ครับอืมเป็นยังไงพี่
คือมาเขียนว่าแบบ เอ่อคล้ายๆกับว่าเราก็มาเขียนนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราอยากได้เป้าหมายที่เราอยากได้เนี่ยนะในแต่ละมิติอย่างเช่นมิติของการเงินมิติของการใช้ชีวิตมิติสุขภาพหรืออาจจะเป็นมิติรางวัลในชีวิตอย่างเช่นการท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งแบบของที่เราอยากจะซื้อบ้านหรือรถอะไรแบบนี้ฮะเราอาจจะมีหลายอย่างนะครับแต่ผมแนะนำว่าเราอาจจะ
ครับ ครับ อืม ครับ
list ออกมาสัก สี่ห้า อย่าง
ครับ
แล้วก็มาใส่เป็นทำเป็นตาราง
อืม
นะมาใส่ไว้แบบอ่ะสมมติใส่ไว้เป็นในช่องของแถวแนวนอนด้านบน
ครับ
นะส่วนแถวแนวตั้งเนี่ยเราอาจจะใส่ในเรื่องของงานหรือโอกาสที่เราทำแล้วเนี่ยมันจะสามารถให้ในความฝันที่เราต้องการได้
อืม ครับ อืม
แล้วแทมเชื่อไหมว่า พี่เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่า ชอบหรือว่าอยากทำธุรกิจ Amway อะไรขนาดนั้นหรอกในตอนแรก
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอเขียนออกมาครับ
อืม
ว่าทางเลือกในชีวิตของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราสามารถทำได้
ครับ
สำหรับเรื่องการที่เราอยากจะมีรายได้เดือนละแสนตอนเรียนจบเนี่ยมันเป็นไปได้กี่คะแนนหรือว่าสำหรับการที่เราจะทำงานแค่สัปดาห์ละสองสามวันเนี่ยนะครับมันเป็นไปได้กี่คะแนนอย่างเงี้ยเชื่อไหมครับว่า
อืม ครับ อืม ครับ
Amway เป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำมากที่สุดแต่มันกลับให้คะแนนที่เยอะที่สุด
อืม อ๋อ
แปลว่ามันตอบโจทย์ได้
ครับ
ก็เลยอ่ะเลือกที่จะทำธุรกิจ Amway
อืม
นะครับ
ได้ทั้งวางเห็นภาพอนาคตตัวเองชัดเจนแล้วก็รวมถึงวางใจในอนาคตด้วย
ใช่ใช่
เยี่ยมเลยอ่ะเรื่องที่สองครับพี่แม็ก
ครับ ครับก็เป็นเรื่องตอนที่พี่เรียนจบ
ครับ
นะครับก็เรื่องนี้เลยครับอึ๊บนี่ครับ
อืม Freedom
อ่า freedom ใช่ครับ freedom
เป็นยังไงครับ Freedom
ก็อิสระ
ครับ
อิสรภาพนะครับก็จะเป็นเรื่องของอิสรภาพในการใช้ชีวิตเนาะ
อืม
อย่างจริงๆเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับตั้งแต่เรียนจบมาพี่เองก็ไม่เคยมีโอกาสไปสมัครงานหรือว่าทำงานประจำอะไรเลย
ครับ
ไม่ต้องไปโดนหัวหน้าด่าไม่ต้องไปถูกกดดันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เออมันกลับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราเราได้ในสิ่งที่แบบหลายๆคนเขาต้องการขนาดนี้เลยเหรอ
อืมครับ
อืมใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการได้จริงๆ
ครับ
นะครับคำว่า freedom เนี่ยมันไม่ใช่แค่ freedom ในเชิงของแบบ เอ่อเรื่องเวลาอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างที่จะทำเกี่ยวกับงานของเรา
อืมครับ
นะครับ การได้ ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการนะครับที่มีเวลาที่จะไป ดูแลตัวเองนะครับหรือเวลาที่พ่อคุณพ่อคุณแม่นะครับไม่สบายอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องลาไม่ต้องลาเจ้านาย
ครับ อืม อืม
อืมก็กลับไปดูแลเขาได้เต็มที่
ครับ
ครับผม
ก็คือสามารถเหมือนดีไซน์ชีวิตตัวเองได้
ใช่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 
อืมโอ้โฮข้อสามครับพี่แม็ก
ครับก็มาในช่วงที่เพิ่งผ่านมาประมาณสัก สี่ห้า ปีนะครับผมก็มีสถานะใหม่เพิ่มขึ้นในชีวิต
ครับ ครับผม
ก็คือได้เป็นคุณพ่อนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าครอบครัวก็ได้รับการเติมเต็มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมได้รับมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของ Family นะครับในปัจจุบัน
ครับผม อื ม Family ครับ
ใช่ใช่ใช่คือตอนที่ผมเข้ามาทำธุรกิจ Amway ใหม่ๆเนี่ยฮะไม่ได้อินเรื่องนี้เลย
อืม
คือเราฟังรุ่นพี่ที่เขาบอกว่าเขาตั้งใจ เอ่อทำงานที่สองหลังจากเลิกงานประจำ
ครับ
แล้วเขามีลูกเล็กๆเขาต้องฝากลูกไว้ให้กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเลี้ยง
อืม
แล้วเขาปวดใจคือเราฟังแล้วเราไม่อินนะแทม
ครับ
เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเออก็คือฟังได้นะคือรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ความรู้สึกร่วมอ่ะ
ครับ
ไม่มี
อา
แต่ทุกวันเนี่ยแทมเชื่อไหมอ่ะลูกพี่กำลังจะห้าขวบแล้วตั้งแต่เขาเกิดนะจนถึงทุกวันนี้นะ
อืม ครับ
ไม่เคยไม่นอนด้วยกัน
อื
คือนอนด้วยกันทุกคืน
ม โอ้โฮ ครับ
ใช่
อืม
แล้วเราเลี้ยงเขาเราเห็นพัฒนาการเขาทุกวันเวลา
ครับ
นะครับเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบไม่ให้เขาโตเร็วได้ไหมอ่ะคือเขาก็ค่อนข้างโตเร็ว
อยากกำลังน่ารักเลย เออ
ใช่เขามีช่วงน่ารักทุกวันเวลาจริงๆอ่ะคือคนคือ
ครับ อืม
คนอื่นอาจจะมองว่าลูกเราเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ผมว่าทุกคนมองว่าลูกตัวเองน่ารักเสมอแหละ
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมเองเนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจแอมเวย์นะ
ครับ
มันก็ค่อนข้างยากมากเลยที่จะทำให้เรามีเวลาตื่นหกโมงครึ่งนะตื่นไปทำอะไรยังไม่ได้อาบน้ำนะครับตื่นชงชงบอดี้คีเช็คเช็คนะครับ
ครับ
ไปส่งลูกตอนเช้า
อืม
กลับมาถึงบ้านเจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
นอน
นอนต่อ
นอนต่อ
ครับ
ถึงเที่ยง
ถึงเที่ยง ครับผม
<laughs> ตื่นมาอาบน้ำนะครับทำธุรกิจนิดหน่อยไปรับลูกตอนบ่ายสองโมงครึ่ง
ครับ โอ้โฮ โอเคครับผม
ใช่แล้วเป็นแบบนี้ทุกวัน
อืม
นะครับแล้วแล้วแล้วที่สำคัญคือไม่ใช่ว่าพี่ไปส่งลูกคนเดียวนะ
ครับ
คือไปร่วมกับแฟน
ครับผม
ทุกวัน
ครับ
ใช่
โอ้โฮ
คือเราคือถ้าเราไม่ถ้าเราถ้าผมเองเนี่ยไม่มีตัวอย่างในอดีตที่มีรุ่นพี่เคยเล่าให้เขาเคยเล่าให้ฟังว่าเออเขาต้องส่งลูกเขาทำงานที่กรุงเทพแล้วต้องส่งลูกเนี่ยกลับไปให้คุณพ่อคุณคุณแม่ของเขาอะครับเลี้ยงที่ต่างจังหวัดได้เจอลูกอีกทีนึงอีก
อือๆ ๆ ครับ อืม
สองสาม เดือนลูกโตแล้วลูกแบบเปลี่ยนไปทุกๆ สองสาม เดือนเลยเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยอินนะครับกับ
ครับ อือ ๆ ๆ
กับการที่สถานการณ์จริงๆของเรามันมันค่อนข้างโอเคมากๆอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับงานโรงเรียนของลูกเราก็ไปได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรามีเวลานะครับที่จะอยู่กับครอบครัว
อืม
ได้ตลอดเลยทุกๆเย็นเราก็จะแบบกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ครับ
นะครับก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างค่อนข้างอินนะ
อืม
ครับ
โอ้โฮ สุดยอดนะครับ ก็คือ สาม สิ่งที่ได้
ครับ
สาม เอฟ ใช่ไหมครับเนี่ยสามเอฟ
ใช่ครับ
อา ใช่ครับ ที่แบบว่าได้มา โอ้โฮ ถือว่า fulfill มาก ๆ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ Secret of Better อา นะครับ อยากให้พี่แม็กแชร์ Secret of Better นิดหนึ่งว่า เคล็ดลับของพี่แม็กในการที่เราจะ better ขึ้นคืออะไรครับ
เป็นสั้นๆเลยเนี่ยแทมก็จะได้ยินที่พี่พูดมาตลอดว่าเราจะต้องเหมือนกับตอบตัวเองให้ได้นะฮะว่าเราต้องการอะไรในชีวิตของเรานะครับ
ครับ
ซึ่งพี่ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะมันเป็นเหมือนกับการกำหนดทิศทางมันเป็นเหมือนกับการกำหนดหางเสือ
อืม ครับ อืม
ของเรือของของชีวิตของเราอะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ผมจะฝากได้ก็คือว่าผมเองพี่เองเนี่ยนะครับก็ใช้หลักคิดอันนี้ที่ที่เปลี่ยนตัวเอง
ครับ ครับ
จากแบบเป็น introvert
อืม
ขี้เกียจเพื่อนน้อยนะครับแล้วก็หลายๆอย่างอ่ะ
ครับ ครับ
จนกระทั่งเรามีจุด tipping point จุดพลิกผันที่ดีขึ้นได้เพราะว่าพี่เริ่มตั้งคำถามตัวเองก่อนว่า
อืม ครับ
พี่ต้องการชีวิตแบบไหน
อืม
ไม่ใช่จบไปทำจะทำงานอะไรนะครับ
ครับ
อืมเราต้องการชีวิตแบบไหนชีวิตของเราเนี่ยมันมีหลากหลายมิติครับแทม
ครับ
มันมีทั้งเรื่องของครอบครัวเรื่องสุขภาพเรา
อืม ครับ
เรื่องเงินนะครับเรื่องเอ่อหน้าที่การงานนะครับเรื่องความสุขเรื่องหลายๆอย่างนะฮะ
ครับ
อาจจะแบบ list ออกมาสัก หกเจ็ด อย่างนะครับ
อืม
ใช้เวลากับตัวเองในการมานั่งคิดก่อนว่าเราต้องการเรามองเห็นชีวิตของเราเนี่ยในอีกสองปีข้างหน้าอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยเป็นแบบไหนเราอยากให้มันเป็นแบบไหน
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราแบบคิดให้จบแล้ว
อืม
ลงมือทำ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่สามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้มันดีขึ้นได้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าความยากครับแทมก็คือว่าอย่าว่าแต่คนอื่นเลยคือพี่เองก็เหมือนกันนะครับในปัจจุบันนี้เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมีสมาธิ
ครับ อืม ครับผม ครับ
สั้น
สั้นลงด้วย
สั้นลง
อืม
เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกเรามีสิ่งที่คอยแบบมาดึงมาขโมยเวลามาขโมยสมาธิเราตลอดเวลา
อืม ครับ ครับ
นะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้เราได้คุยกับตัวเองอ่ะไม่ใช่เราแบบไปสนใจเรื่องคนอื่นมากขนาดนั้นเพื่อนเราใครเป็นยังไงแต่บางทีเราไม่เคยรู้เลยครับว่าความต้องการจริงๆของตัวเราเองเนี่ยคืออะไร
อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นให้กลับมาที่การที่เราตระหนักรู้ว่าเรามีปัญหาและอุปสรรคก็คือเรามักจะโดนขโมย
ครับ
สมาธิของเรานะฮะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ถ้าเราอยากที่จะดีขึ้นเราก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ด้วยว่าเราต้องการชีวิตแบบไหน
อืม อืม
ครับ
โอ้โห นี่เรียกได้ว่าเป็น keyword ของ อี พี นี้เลย เพราะว่าพี่แม็กพูดย้ำบ่อยมากนะครับเรื่องของเป้าหมาย
อืม
แล้วก็เราต้องชัดเจนว่าเราต้องการอะไรในชีวิต
ใช่ครับ
อยากจะให้พี่แม็กลองฝากให้กับเพื่อนๆครับ ให้กำลังใจเพื่อนๆที่ฟัง BetterMaker Podcast หน่อย อ่า ครับผม
โอเคก็ฝากเป็นแนวความคิดก่อนละกันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับผม
ก็เขาบอกว่า if you don't follow your dream
อืม
follow my YouTube ครับ
อ่ากด
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น follow follow ใช่ครับ
subscribe ตรงนี้ครับไม่ใช่
Better Maker นะครับอ่าก็ฝากไปอย่างนี้ครับว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะครับผมก็เป็นหนึ่งคนที่ก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้เป็นคนที่เป็นแบบทุกวันนี้แต่ก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทีละเล็กทีละน้อยครับไม่มีใครออกมาจากท้องแม่แล้วทำเป็นทุกอย่างเราก็ต้องฝึกกันทั้งนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ได้เน่าเสียไม่ได้แบบว่าแย่อะไรขนาดนั้นเนี่ย
โอ <laughs> เค ครับ อืม อืม ครับ อืม
เราสามารถที่จะเติบโตได้นะแต่เราอาจจะต้องเหมือนกับพยายามตัวเองอีกนิดนึงพาตัวเองไปอยู่ในพื้นดินที่มันอุดมสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ให้เรามีน้ำให้เรามีปุ๋ยที่ดีนะครับเราก็สามารถที่จะเติบโตขึ้นมาได้ครับผม
ว้าว โอเคนะครับ เรียกได้ว่า เพราะว่ามองย้อนกลับมาคือเท่าที่พี่แม็กเล่าให้ฟังเนี่ย ปัจจุบันนี้คือมองไม่เห็นคนเดิมคนนั้นแล้ว เออ นะครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเติบโตแล้วก็พัฒนาได้จริงๆนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่แม็กมากๆครับผม
ใช่ครับ ยินดีครับ
โอ้โหวันนี้เรียกได้ว่าแรงบันดาลใจแล้วก็ความรู้นะครับ เทคนิคต่างๆเนี่ยจัดเต็มมากๆในการที่เราจะ better yourself อ่า นะครับ วันนี้เรา better ในเรื่องความคิดทัศนคติและแรงบันดาลใจไปแล้ว แต่วันนี้ยังไม่จบนะครับ เราจะมา better ในเรื่องสุขภาพด้วย เดี๋ยวไปพบกับช่วงถัดไปของรายการกันเลยครับ
อืม
แล้วเราจะมาสุขภาพดีแบบ Better ไปด้วยกันกับ Master Chef ครับผม เย้นะครับ ก่อนพี่แม็กจะไปเมื่อกี้นี้แทมได้ถามมาแล้วว่าสูตรที่พี่แม็กทานเนี่ยแบบ signature เลยเนี่ยมีอะไรบ้าง อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีสูตรที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันกินแบบเนี้ยอร่อยนะครับ สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์หรือว่าพิมพ์ไปบอกทาง ไอ จี Amway Creator ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าพี่แม็กเนี่ยบอกว่าสูตรเนี่ยพี่แม็กทานแบบไหนนะครับ
เชคที่ผมทานบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการใช้ Body Key โกโก้ All Plant Protein นะครับ แล้วก็ Phyto Mix รส Acerola Cherry ครับ
โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยดีไหมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เทคนิคง่ายๆในการที่เราจะชง Body Key เนี่ยคือการที่เราต้องใส่น้ำเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ไม่ติดไม่ติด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 ไม่ใช่นะครับ ไม่ติดกับแก้วนะครับอ่ะโอเค ถัดมานะครับเป็นตัว Body Key โกโก้นะครับถัดเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ หมดทั้งซองนะครับ อ่าเป็นไงดูคล่องแคล่วไหมนะครับ ปกติที่บ้านหกประจำนะครับ โอเค ถัดมานะครับ โปรตีนนะครับ โปรตีนนะครับ โปรตีน All Plant ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเราสายสุขภาพอยู่แล้วนะครับ เราเน้นโปรตีนเราก็อัดไปเลยสองช้อนนะครับ ฮึบ โอ้โห แล้วก็ไม่รู้ใครเคยทานไหมนะครับ แต่ว่าที่แบบว่าใส่ acerola cherry เนี่ยจะทำให้รสชาติมันมี texture มากขึ้นให้มันดูแบบว่าสนุกมากขึ้นในการที่เราจะได้ทาน Body Key แบบอร่อยนะครับ ใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนนะครับ ฮึบ โอเคเดี๋ยวผมใส่ขอใส่ใส่น้ำแข็งด้วยใส่น้ำแข็งด้วยนะครับ หนึ่ง สอง เราแบบเย็นชื่นใจไปเลยนะครับ น้ำแข็งมันดิ้นนิดนึงยังยังยังสดอยู่นะครับอ่ะโอเค นะครับ แล้วก็เช็คเลยนะครับ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ย เป็นไปได้ยังไง อ่ะนะครับโอเค ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเมนูที่พี่แม็กซ์แนะนำมานะครับ เดี๋ยวผมจะรินทานของผมเองก่อนนะครับหนึ่งแก้ว โอเค มีทีมงานคนไหนอยากลองบ้างไหมครับ อ่าหลายคนเลยหลายคนเลย ผมจะรินให้กับทุกคนได้ทานด้วยนะครับ ฮึบ ตอนนี้ตื่นเต้นนะครับว่าจะหกไม่หกนะฮะ <laughs> ไม่หกโอ้โหโอเคนะครับพี่ๆได้ลองชิมกันดูนะครับ โอเค ฮึบ ตอนนี้เป็นนาทีระทึกแล้วนะครับ แถมก็ยังไม่เคยชิมเหมือนกันนะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะชิมพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะครับ อืม เออ มันคือ เหมือนคล้ายๆ feel แบบ โกโก้สตรอเบอรี่ใช่ไหมครับ โกโก้แล้วก็มีความแบบว่า เปรี้ยวของอาเชราเชอรี่อ่าเฮ้ย ดีนะ ดีอ่ะ ดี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 อร่อยไหมครับพี่อุ้มครับ อร่อยนะครับ พี่อ๊อฟอร่อยไหมครับอ่าพี่ดาวอร่อยไหมครับ โอเคนะครับ โอ้โห เฮ้ย อร่อยจริงนะครับ โอ้โห นอกจากจะอร่อยแล้วเนี่ย ยังได้ลองอะไรแปลกใหม่ด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้คือเยี่ยมสูตรนี้ดีนะครับ ต้องไปลองนะครับ เดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีนึงว่า เฮ้ยอาเชราเชอรี่เนี่ย work แล้วเนี่ย รสส้มเลมอนเนี่ย work ไหม แล้วก็ก่อนจะไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง AmwayTHofficial ด้วยนะครับ แล้วพบกัน อี พี ถัดไปครับ เย้